มานั่งใกล้ใบ ฟังกันเร็วๆ นิทานสนุก แล้วแล้วไม่เหงา เรื่องเล่าและนิทานสนุกนุกเด็กๆมาฟังมามีความสุข เปิดโลกกว้างด้วยเสียงเล่าเพลินเจอกันทุกวัน ในช่องนี้นะ
เมืองสิ่งของพูดได้ ตอน เสียงแห่งระฆังเงิน หนูนิดและเพื่อนสิ่งของ เดินทางไปยังวัดกลางเมืองที่สงบและงดงาม เสียงนกร้องและสายลมพัดเบาๆ ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นว่าจะได้เจอระฆังเงินที่สายลมเล่าไว้ พวกเขาเห็นระฆังเงินแขวนอยู่กลางวัด ระฆังนั้นมีดวงตาอ่อนโยนและรอยยิ้มสวยงาม เสียงระฆังดังเบาๆ ราวกับกำลังทัก